สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์น้ำในคลองระพีพัฒน์ค่ะ ณ เวลาที่เราถ่ายคลิปเป็นช่วงเย็นของวันที่ 4 ตุลาคม 2564 ค่ะ เราเริ่มต้นกันที่สะพานหนองกรวยค่ะ ตำบลหนองน้ำใส อำเภอภาชี ข้างทางมีการกรอกกระสอบทรายกั้นน้ำกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขับลงไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรามาถึงสะพานนะคะ หน้าโรงไฟฟ้าหนองแซงค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูระดับน้ำนะคะ เทียบกับขอบถนน ก็ถือว่ายังได้อยู่นะคะ ทุกคนไม่เป็นที่น่าตกใจสักเท่าไหร่ ณ จุดนี้นะคะ ซ้ายมือตรงนี้นะคะ คือโรงไฟฟ้าหนองแซงค่ะทุกคน ใกล้ๆกันมีการกั้นกระสอบทรายค่ะ และตั้งสูบระบายน้ำลงสู่คลองระพีพัฒน์นะคะ มาดูฝั่งทางนี้กันบ้างค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำที่ไหลมาจากสะพานหนองกวยนะคะ หนองน้ำใสค่ะ ภาชี ซ้ายมือคือวัดธรรมศิลป์ เราลงมาจากสะพานแล้วค่ะ นี่ให้ทุกคนดูน้ำใต้สะพานค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่น่าเป็นห่วง ยังพอได้อยู่นะคะ ซึ่งเทียบกับหลายๆที่ที่น้ำท่วมสะพานกันไปแล้วอะค่ะ แต่ว่าณจุดนี้ก็คือสะพานค่อนข้างจะโค้งขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ในระดับเดียวกับถนน สะพานค่อนข้างสูงขึ้นมาก็ถือว่าโอเคค่ะ น้ำไหลผ่านได้สะดวก เราไปกันต่อค่ะ เราขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้นะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ